ครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนสายๆอ่ามื้อนี้ สิพาพี่น้องมาไล่งัว อีกหนึ่งปัญหาที่พี่น้องชาวโคกหนองนา พบพ้อ เนื่องจากว่าถ้าล้อมรั้วไม่ เรียบร้อยก็จะเจอปัญหา เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งมีจักโต หนึ่ง เห็นป่ะครับหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้อง เดี๋ยวจะมาหาวิธีการจัดการมันมามวนน้ำกันพี่น้อง บอกจนเมียเลยพี่น้องเอ้ย งัวกับงัวหน้า กับงัวเจ้าของ งัวที่มันเคยเข่า ที่มันยามในเข่า เขาจะจัดการกับมันยังไงดี เฮ้ย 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 นี่ครับเขาเรียกว่า งัวที่ดื้อ เดี๋ยว นี่งัวจะคว้างนี่ มันจะออกยังไงนี่ มันไปออกน้ำมูบุญ เดี๋ยว เฉียบมันก่อนจัง เฮ้ย เป็นไงผมไหม ล่าสุด ปราบด้วยไหม เฮ้ย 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 ต้องเห็นมันตื่นพี่น้อง ให้มันตื่น นี่ขี้ยานเนาะ วิ่งพัด เหมือนวิ่งพัดเลย วิ่งสปีดร้อยเมตร สปีดร้อยเมตร ทำยังไงก่อน ประสบการณ์การเลี้ยงงัว ของคนเลี้ยงงัวคือสิล่ะ มันขี้ดื้อ เมีย ใช่เมียก่อนพี่ ไหลงัวออกจากโคกลงหน้าแล้ว เขียนงัวก่อนบัดนี้ เปลี่ยนหลักงัว เปลี่ยนออกไป อยู่ไกลแหล่งน้ำ หาลักพี่น้องหาลัก มื่อนี้ปงเมื่อกี้นี่ปงลงกับตื่นน้ำเลย ปงลงกับตื่นน้ำ เปลี่ยนหลักงัวก่อน ดึงหลักเก่าขึ้น ปงลง ไป อันนี้เก็บได้เก็บได้ ไปต่องัว บรรยากาศ ดีนะที่บ่มีแดด ถ้ามีแดดตาย เป็นลมแทะ ออกกำลังกายพี่น้อง ปงลงตื่นได้บ่ ใส่กำลังอยู่พี่น้องเอ้ย ต้องต้องจาดต้องเสดือด เฮ็ดให้เขาตื่นแบบนี้ละ แต่คือบ่าวกองเฮ็ดล่ะ ไป เปลี่ยนหลักงัวเป็นลามอีกฝั่งหนึ่งของโคกหนองนา โคกหนองนา มันจะกันอยู่โคกหนองนาเดี๋ยวจะพา ไปลามอีกฝั่งหนึ่งก่อนพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวไปพางัวไปผุนก่อน อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ บ่ท่านได้หิวน้ำมันหัวตาสิบเอ็ดโมงไปไป เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว เปลี่ยนแดน ไป ไอ้เมียนเมาบักนี่ บักนี่มันจะเฮ็ดน้อง บักนี่มันเข่าโคกน้องน้ำเข่ากิน บักขาวๆนี่ เจนวันไปยังลูก เขาเหยียบบ่ ไป เอาแถวนี้ก็ได้ ดอกพ่อดอก พ่อพ่อ มันยำพะไงแล้วเล่าผ้าขึ้นไปเลี้ยงทึ่ง ทึ่งปลา กำเนี่ยก็ว่นนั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 ่น นั่นนั่นนั่น เอ๊ะเอ๊ะ อย่าอย่าหยุด เออ เอาเสร็จสิ้นภารกิจเปลี่ยนหลัก กะ เช้าหนึ่งก็จะเปลี่ยนอยู่สองหลัก พี่น้อง มาเอาแน่นี่พี่น้องเอ้ย มาเอาไปขุนให้แน่นี่ ขี่เดือนี่มันเป็นตั้งแต่เอาไว้นี่ เอาไปขุนครับ ยี่สิบ มีคนเสียว่าพะเยเราว่าเราเสียยี่สิบพะนะ สองตัวนี่สี่สิบ พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเอาได้ครับ งัวขุน สองตัวสี่สิบ เสร็จภารกิจเปลี่ยนหลักงัว เมียเอแหละ เอออ่ะภารกิจเปลี่ยนหลักงัว เสร็จสิ้น กับการไล่งัว ไล่แบบ ไล่แบบ อุตลุด ดังเบือกด้วยลูก สิดังเบือก หัดหัดไล่บ่ได้ กันดังวือเสียราคาอะไรดิ อ่ะ นี่แหละครับ ภารกิจเที่ยงวันบ่ถึงเที่ยงหรอก สิบเอ็ดนาฬิกา ยางตายออก ไล่งัว ออกจากโคกหนองนา แล้วยังหาแนวมาล้อมครับขอบคุณที่เขามารับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากินน้ำก่อนพี่น้องขอบคุณครับ